สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟ อืม ชื่อ ปาสกุชินะคะ ตอนนี้กำลังจะมาดื่มกาแฟค่ะ เพราะว่ามาก่อนเวลานิดนึง ก่อนที่จะเข้าทำงานนะคะ ดูกาแฟแล้วน่าทานหรือเปล่าคะ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้ชื่อ โมคค่าคาเฟ่ แล้วก็ เอ่อ แล้วใส่วิปครีมด้วยนะคะ ดูหน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศของร้านนะคะ ดูสวยมากเลยค่ะ ก็มีลูกค้าหลายคนนะคะ บางคนก็เข้ามาเรียนหนังสือ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของร้านนะคะ ดูสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ บรรยากาศน่าทานเลย ลูกค้าไม่ค่อยเยอะนะคะ
떨어져 있다 보니까 정원이랑 뭐 술 한잔
ตอนนี้กำลังนั่งรอล่ามอีกคนค่ะ คือยัง ยังจะไม่เข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะนั่งรอแล้วก็ คุยเล่นกันตรงนี้ก่อนแล้วถึงจะเข้าไปนะคะ ฝั่งนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ หน้าร้าน
왔다 갔다. 왜냐면 전영님하고 술 한잔 마시러 사십오 분 와서 또 대리에 또 사십오 분, 한 시간 반을 네 시간을 붙여놓고
เดี๋ยวมาดื่มกาแฟกันดูนะคะว่าร้านนี้จะอร่อยเหมือนสาขาที่อยู่ในเมืองหรือเปล่า ปกติแม่นาบีเนี่ยร้านนี้จะไม่เข้าแต่จะไปร้านข้างๆ ชื่อร้านคิมมี่นะคะ ร้านข้างๆเนี่ย คือเจ้าของร้านเขาเป็นคนจัดแจง จัดร้านทุกอย่างไม่ใช่แฟรนไชส์นะคะ แต่ร้านที่อยู่ตรงนี้เป็นร้านแฟรนไชส์ค่ะ ลองชิมกาแฟดูก่อนนะคะว่ารสชาติจะอร่อยหรือเปล่า